ถ้าคุณอยากรวย คุณก็แค่ดูคลิปนี้ให้จบ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moowan วันนี้ผมจะมาสอนเล่น carry ยังไงให้รวยที่สุด ฮีโร่ที่ผมจะใช้ในวันนี้ก็คือไวโอเลตนะครับผม เป็น carry ตัวหนึ่งที่หาเงินได้เร็วระดับปานกลางนะครับ ก็คือมาตรฐานของ carry ทั่วไปเลย เซตนี้ผมเอาพลังแฝงรวยมานะครับผมก็จะเป็น Gunslinger Recovery Plus แล้วก็พลังแฝงรวยเลยนะครับ ส่วน สอง เม็ดล่างเม็ดเหลืองก็เพิ่ม damage ไป สอง เม็ดเลยนะครับ เป็นเซตมาตรฐานของไวโอเลตเลยนะครับผม เราจะรวยหรือไม่ไปดูกัน มา let's go เราเด้งดึงไปตรงกลางเลยเพราะว่าตานี้เรามีลิกเตอร์ คิดว่าเราน่าจะช่วยคุมกลางได้นะครับผมถ้าสมมติมีประเด็น แต่ดูทรงแล้วเราช่วยคุมกลางไม่ได้เรากลับเลนเลยดีกว่าครับผมตอนนี้ผมเลือกที่จะออกเป็นรองเท้าตีเร็วนะครับผมทุกคน แล้วก็เราเลือกที่จะออกรองเท้าบูทชิ้นแรกเลยนะ เพราะว่าเราเจอเจอสจวตออกรองเท้าเท้าชิ้นแรกก็ดีนะครับผมเพราะว่าเราคอยวิ่งหลบพุวิ่งหลบอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวเราก็โฟกัสคนโฟกัสคนไปเลย ประเด็นเลยคือไวโอเลตเวลหนึ่งชนะสจวตด้วยนะครับ เดี๋ยวเรา เก็บตังค์จากป้อมได้ เพราะว่าเราเอา stack รวยมานะครับ เดี๋ยวเราก็โป๊กโป๊กวิ่งไปยิงโป๊กโป๊กไปครับผมเขาสอบไปด้วยอย่างนี้โดนนะโดนอย่างนี้โดนลิกเตอร์เราโดนนอน อุ้ยเกือบ เอ้ยลิกเตอร์เราสุดจัดแต่เอ้ยลิกเตอร์เรา เอ้ย สวยสวยโรมี่เขาเกือบตายเอ้ย carry เขาตายอย่างนี้เขาจนครับอย่างนี้เขาจนอย่างนี้เราเราอย่างนี้เรารวย มีนงมีนกเราเก็บให้หมดเลยนะอย่างนี้เราเราเราตี creep ครับผมเราตีนกไป เฮ้ยเพื่อนทำอะไรเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยรอร้านดิอย่างเงี้ย เอา เอา อุ้ยเกือบหมายถึงผมเนี่ยเกือบ อย่างนี้เราเสีย timing ฟาร์มเลยเนี่ยทุกคน เนี่ยถ้าเราเห็นคลิปอ่ะตัวเล็กตัวนี้นะครับ ถ้าป่าเราโผล่ล่างเราฟาร์มได้เลยนะ คือป่าเราทำเกมอยู่เลนล่างเราก็ฟาร์มให้เพื่อนไปเลย โอเค โอเค อันนี้เราก็ตีได้นะครับ เพราะว่าป่าเขา timing ล่างแต่เราต้องระวังสจวตลาดนะเขารอลาดอยู่แต่เนี่ยเขารอลาดอยู่ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไหวเหรอไหวเหรอ my friend อุ้ยตัวนี้สุดตัวนี้ใส่สุดด้วยดิ อุ้ยตัวนี้ใส่สุดด้วยดิเพื่อนขอหน่อยเพื่อน นี่ไงโดนไป โอเคสจวตสจวตเราสองแล้วนะสจวตสองไปแล้วเมื่อกี้ทุกคนเรียบร้อยได้อย่างงี้เรียบได้อย่างงี้เรียบร้อยดูตังเราตอนนี้ตังเราสองพันห้าแล้วห่างกับทีมตรงข้ามหนึ่งพันเลยถือว่าเยอะมากๆเนี่ยเราฟาร์มตัวเล็กไปเลยนะ ฟาร์มเลยครับฟาร์มเลยครับ แล้วก็ wave ในเลน carry เราพยายามรับทุก wave เลยนะครับ ขยันรับทุก wave ไปเลยนะ อันนี้เราตอดครับผมตอดไป เขาโดนเราเขาเขาเขาแพ้เลนตอนนี้เขาโดนเรากดยับทุกคน อุ้ยอุ้ยอย่างเงี้ยต้องถอยอย่างเงี้ยเราต้องถอยก่อนแล้วเรากิ้งไปยิงต่อครับเราต้องระวังหน่อย อุ้ยอุ้ย อุ้ย เชียร์แลนมาโอ้เมื่อกี้แลนไม่มานะตังเราหยุด stop เลยถ้าเราตายอย่างงี้เราบนแตกด้วยอย่างงี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ขนาดเราพลาดตายนะเรายังเงินหนึ่งอะครับ เนี่ยพอป้อมมันแตกชัวร์ๆร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างงี้เราไม่ต้องไปตีนะครับป้อมเราปล่อยคนอื่นตีไปเลยเรามาฟาร์มตัวเล็กอย่างงี้ดีกว่านะครับผมอย่างสมมติเราฟาร์มตัวเล็กนี้ไปใช่ไหมฝั่งตรงข้ามก็จะจนด้วยเขาไม่มีขี้ป่าไว้ฟาร์มเราแท็กทุกเลนไปเลยนะเราตอนนี้เราป้อมฝั่งตรงข้ามแตกแล้วเลนบนเราก็ต้อง สลับเลนครับ พอเราเดินลงล่างเนี่ยเราแวะตี creep ตัวเล็กนี้ก่อนนะเราไม่ต้องรีบเดินเข้าเลนเราชิวๆอยู่แล้ว เราเห็นตัวเล็ก เก็บให้หมดว่างๆเราฟาร์มตัวเล็กเลยเราไม่ต้องไปไหนเลยครับ เราล้าเราล้าตัวเล็กเราล้าตัวเล็ก โอเคครับผม โอเคเราล้าได้โอเคครับ โหตานี้ต้องระวังเอนโซด้วยว่ะตัวเราค่อนข้างแพ้นะครับเจอเอนโซด้วยลูบูอีก แต่ไม่เป็นไรเราสู้ได้ครับ ไวเลตเรารวยอยู่แล้ว อุ้ยเพื่อนเยอะมันเยอะจัด มันเยอะจัดเลยเพื่อน ผมมายิงผมมายิงผมมายิง ผมมายิงผมมายิงอยู่ผมยิงอยู่ผมไหวผมไหวเอ้ย ไอไอตัวนี้มัน เพื่อนเราเปิด dark เพื่อนเราเปิด dark คือเล่น carry นี้อยากจะบอกว่าเราจะไม่มีการยืนนิ่งๆนะเราต้องเดินฟาร์ม creep ครับ โอเคครับตรงกลางเรามีบวกต้องรีบไปแล้วต้องรีบไปแล้ว ตูมอัดหน้า แล้วเรากิ้งหลบพูไงแล้วลาดไปดึงดอก เดี๋ยวเราไปบนดีกว่าครับ ตีป้อมตีป้อมตีป้อม โอ้ยลูบูลูบูหมดลูบูหมด อุ้ยเอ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 ้ยไม่หมดแล้วไม่หมดแล้วเพื่อนมา
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไปฟาร์ม blue ครับโอเคเรานี้ timing กลับบ้านแล้วเราฟาร์มเวทป่ามาทุกตัวเลยครับ timing กลับบ้านเก็บป่ามาได้หมดเลยครับโอเคเรา wave ล่างเราเยอะมาก wave wave ล่างเราเยอะมาก รวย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 ตอนนี้ตังเรา เก้าพันหนึ่งร้อย ห่างกับทับฝั่งตรงข้ามเกือบ สี่พัน นี่แหละครับความลับ ความลับ pro player ครับ อย่างนี้อย่างนี้วันเดอร์ต้องให้ red เราแล้วนะทุกคนถ้าวันเดอร์เขาไม่ให้ red เรานี่คือโกรธนะโกรธโอเคครับผม late game แล้วเราเปลี่ยนรองเท้าไปกันดีซีเลยนะครับ ผ่านช่วงต้นเกมไปแล้วเปลี่ยนรองเท้าไปเลยเดี๋ยวเราได้ดับแดงปุ๊บเราก็โหแล้วดับแดงแล้วก็โหดจัดบอกเลยเรายิงตัวบางนี่คือแค่สองนัดพอ ให้สองนัดเผลอๆเอนโซนี่ให้นัดเดียวพอ โอ้โหดูดิดูเอนโซแรงมากโดนเอนโซแรงมาก โอ้มัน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 ติดอยู่ในบ้านมันติดอยู่ในบ้านมันออกบ้านมันไม่ได้ เป้งเป้ง ผมมันยิงแต่ผมวะไอ้ห่ำนี่มันเอาแต่ผมว่า นี่ไงโดน combo ไปตกใจ อันนี้คือ combo ไวโอเลตนะครับผม เรียบร้อยครับ โอเคครับ เรียบร้อยหน้าแตกหมดครับผม เรียบร้อย มาทุกคนจบเกมหูเราได้ เอ็ม วี พี ด้วย มันต้องได้อยู่แล้วแหละเราเงินโคตรนำเงินอันดับหนึ่งฆ่าเก้าตายสอง assist หกดู damage หน่อยดีกว่าโอ้ damage เราแปดหมื่นนะครับผม แต่ว่า damage เราไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าเกมนี้จบค่อนข้างไวครับ ผมค่อนข้างเน้นฟาร์ม fight จังหวะสำคัญสำคัญนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีฟาร์มของ carry ที่มี mobility นิดหนึ่งนะครับ ก็จะมีแวะฟาร์ม creep ป่าเรื่อยๆ เดี๋ยวเราไปรอดู carry ขาตายบ้างดีกว่า ว่าตัวช้าๆเนี่ยมันจะหาตังค์เร็วได้ยังไง พร้อมแล้วครับ ตอนนี้เราเลือกที่เอามาเป็นเทวนัสนะครับทุกคนโอเคชิ้นแรกเราเลือกเป็นคีเลยครับ เราชนเลนกับน้องดอเรียแล้วก็น้องแวนนะครับผมโอเคเวลหนึ่งเราอาจจะแพ้เลนนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปพุ่มนู้นนะ เรามาดักพุ่มนี้เลย โอเค เจอเขาพอดีเลย <laughs> เนี่ยเราต้องรีบวิ่งมาอย่างนี้นะทุกคน คือเวลหนึ่งเวลาเราเจอแวนหรือเจออะไรอย่างเงี้ยเราต้องรีบวิ่งมายึดพุ่มนั้นนะครับ ดอเรียเข้ามาละ เราโฟกัสยิงคนนะครับ skill หนึ่งเราอย่ายิง creep นะครับผมโฟกัสยิงคนไปเลยโอเคแล้วเราก็ถอยครับ stack มันเต็ม เราสู้ไม่ได้ เราสู้ไม่ได้ โอเค แต่ตอนนี้เราอาจจะมีโอกาสสู้ได้แล้วครับ เพราะเราจะล้านนก เพราะเราจะล้านนกสวยเพื่อน อีกอย่างหนึ่งนะครับ จะบอกว่าเทวนาต้นเกมเก็บ object ช้านะทุกคน พยายามอยู่ในเลนให้ได้ทุก wave ก่อนนะครับ พอถึงเวลาเราค่อยกลับมาฟาร์มตัวเล็กครับผม เราต้องทนไป เราต้องทนไป เราต้องติดอยู่ในเลนแบบเพื่อน ฮีโร่มันค่อนข้างชนะเรา มีทั้งดอเรียกาลี น่ากลัวเหลือเกิน เฮ้ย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 เดินอย่างนี้โดนนะเฮ้ยรอเรียโอเคเรา skill หนึ่งหมดเราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าตัวเราก็มีแค่นี้นะครับ มีแค่ skill หนึ่งอุ้ยสวยเพื่อนโอ้วิล่าหายไปสี่ไปให้ประดัมครับโอเคเก็บ object เร็วมากตอนนี้เราเก็บ object เร็วมาก ถ้าตี cri ตี cri มันตีมังกรอยู่หรือเปล่าไม่ได้ตีโอเคเราไปช่วยมังกรหน่อยเอ้ยมันโดนยกมันโดนยกมันโดนยก stun ต่อ stun ต่อโอ้ยสวยครับสวยครับ เราได้มังกรใหญ่เนี่ยสวยครับถอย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 โอ้โหมันยิงรัวๆเลยเฮ้ยไหวเหรอไหวเหรอไหวเหรอไหวก็เอาดิไหวก็เอ้ย dark map อ๋อโอ้ dark map my friend เอาอย่างงี้มันไม่มี stack อย่างงี้โดนดิอย่างงี้โดนดิ <laughs> แวนมันไม่มี stack มันเอาเลยสู้ผมอะแต่ตัวนี้ผมสู้ไม่ได้
A few moments later.
เลนกลางตายอย่างนี้ก็เสร็จพี่ดิครับ อีกอย่างเราเป็น carry ขาตายเราเดินค่อนข้างช้านะครับเนี่ยเราเดินมาแต่กลางแป๊บเดียวกว่าจะเดินกลับเลนใน creep เราอาจจะตายตัวหนึ่งมันค่อนข้างที่จะเดินช้านะครับผมโอเคนี่ขนาดเราเดินมาเร็วสุดแล้วนะ creep ตายพอดีเลย ถ้าเป็น carry ตัวอื่นอาจจะเร็วกว่านี้นะครับตอนแท็กกลางอาจจะต้องระวังหน่อยนะครับผมโอเคการรีโผกลาง ตอนนี้เราน่าจะสู้เลนไหวแล้วครับน่าน่าสู้ได้แล้วเพื่อนน่าสู้ได้แล้วสู้ได้แล้วแหละสู้ได้แล้วแหละเนี่ยดูดูดูพี่ซอยดูพี่ซอย เราเป็นแวนการ์ดด้วย แต่คิดว่ากาลีน่ามาบนวะ ตัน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  slow slow อีกสวยสวยสวยมันต้องพันนี้มันต้องพันนี้แหละเพื่อน มันต้องเอามาเทพแวนก่อน อุ้ยแล้วเพื่อนเรามาไดเพื่อนเรามาได ulti กาลีผมซอยป้อมก่อนผมซอยป้อมไม่แตกซอยป้อมแตกเอาคนต่อเอ้ยเอ้ยไปเลยไปเลยไปเลยป้อมแตกแล้วเพื่อน เอาคนต่อคนต่อสวย ดีนะเราเป็นเทลเราตีป้อมนอกระยะได้เมื่อกี้ตังรออันดับหนึ่งอีกแล้วสามพันเจ็ด นำฝั่งตรงข้ามพันสามครับผม อันนี้เราไม่ได้โฟกัส creep เลยนะเราโฟกัสยิงแต่คนอย่างเดียวเลยครับโอเคแล้วก็เราเอ้ย
แกไม่รอดแน่
แต่ว่าตอนนี้เราได้เปรียบนะเราเราเราเข้าป่าสงครามได้ stun ครับผม เฮ้ยเรียบร้อยลิงอย่างนี้เรียบร้อยเราเมมันเมตีอยู่ โอ้โหไม่ทันได้ ulti แต่พยายามเดินเช็คพุ่มดีๆเผื่อตัวล้วงดักในพุ่มเนี่ยเราต้องระวัง เดี๋ยวซอยคนไปครับผมไม่ต้องซอยป้อมนะซอยคนให้เขากลับบ้าน พอเขากลับบ้านเขาก็จะไม่มีตังค์พอเขาไม่มีตังค์เขาก็จะจนนะครับเนี่ยอย่างอย่างสมมติตอนนี้แดงเขาจะขึ้นแล้วนะอีกหกวิเราเดินไปเลยครับผมให้บดัมเดินนำไปเลยครับ แต่ที่เราจะฟาร์มป่าอย่างเดียวตอนนี้เราก็มามาเวทเขาแทนนะครับผมอุ้ยลิงโดน โดนในนี้ด้วยผมตันไปอีกทีนึงเรียบร้อยครับ โอ้โหเราซอยฟรีมาก โอเคครับตรงกลางต่อเลยเอ้ยเอ้ยดอเรียมาอย่างนี้ตายนะทุกคน skill มาอย่างนี้เรียบร้อยดิดูนี่เรายิงแรงมากอุ้ย อุ้ยเราต้องระวังแล้ว อ๋อ หันไปซอยหันไปซอยมาดิมาดิ มันจะหันมาสวนผมไปตัวเนี้ย เรียบร้อยอย่าหันมาสวนพี่อะน้อง โอเค timing นี้เราไม่ต้องไปยิงป้าให้เพื่อนแล้วเรามาฟาร์มป่าแล้วครับผมเห็นป่าล่างเราไหม นั่นแหละคือป่าของเราครับไม่ใช่ป่าของอเลนดอร์นะป่าของเราเอง จังหวะนี้ผมเลือดไม่พร้อมอยู่แล้วเอาเวลากลับบ้านเนี่ยมาเดินตี creep เพิ่มเลือดดีกว่าครับเพื่อที่จะได้หาตังค์ด้วยพี่เอ้ยเลสเลสมันขึ้นต่อเลสมันขึ้นต่อเราอย่างงี้เราต้องเข้าเลสอย่างงี้ต้องเข้าเลส เราต้องเช็คพุ่มนะอย่างงี้ต้องรีบไปเช็คพุ่มครับผม โอเคไม่มี แล้วตอนนี้เราแรงไงเราแรงมากเพราะเรารวยไง โอ้มันรอซอยอีกแล้วมันยิงอีกแล้ว เฮ้ยฮุบ ฮุบโดนอย่างงี้โดน
สวัสดีครับ
โอ้ยลิงมา <laughs> เราก็มัวแต่ไปอยากจะไปฆ่ากาลีเนาะเราไม่ได้เช็คพุ่มตรงนี้เลย และอีกอย่างหนึ่งนะครับผมการที่เราจะได้เล่นกับ carry เนี่ย carry ขาตายพยายามเดินข้างๆ carry ขาตายนะครับเพราะว่าบางทีเพื่อนเนี่ย ไปบวกกันแล้วอ่ะแล้วแบบ carry เราวิ่งตามไม่ทันอย่างเงี้ย อาจจะต้องรอด้วยเดินรอเพื่อนหน่อย อยากซอยอยากซอยแวนอ่ะอุ้ย อุ้ยแสบพี่แวนโอ้โหพี่แวนโดนซอย หายไปเลย อุ้ย สวยดีนี่โอ้โหลิงตัวเดียวเกือบเอ้ยฮ่า โอเคครับเราฟาร์มป่าให้เพื่อนเลยเพื่อนไม่ชอบแต่ผมชอบ จะได้โอเกิดแล้ว ฟาร์มยับอ่ะตอนนี้เราตังหมื่นสอง โอเคเราเปลี่ยนเป็นรองเท้าเกาะดีกว่าทุกคน กันลิงครับเอาไว้กันลิงรองเท้าตีไวไม่ต้องใช้แล้วครับ อย่างนี้เราไหวนะอย่างนี้อ๋อ อ๋อมันยิงแล้ว แม่งเอ้ยมันยิงทั้งวันเลยเพื่อน ไอ้ใบรอนเราเข้า
ทำเพื่ออะไร
ไอ้ใบรอนเราเข้าอะไรวะ ผมไปฆ่าลิงนะผมไปฆ่าลิงผมไปฆ่าลิง ลิงต้องโดนมันต้องโดนลิงเอ้ยแวนโอ้โหตัวละสองเมตร <laughs> นี่แหละครับผม วิถีคนรวยครับ ป้าป้าป้าผมขอยิงกาลีครับพี่ <laughs> ไอลีใกล้ๆไปยิงผมไปยิงกาลีเรียบร้อย ว้า เอ็ม วี พี อีกแล้วมาดูสกอร์จบเกมกันดีกว่าฆ่าไปแปดตายหนึ่ง assist สิบ carry ขาตายกับ carry สายผิวก็จะมีวิธีหาตังค์แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับอย่าง carry สายผิวก็จะสามารถเดินฟาร์ม creep ป่าคนเดียวได้ไป tag lane อื่นได้แล้วจะไม่เสีย creep ในเลนตัวเองเพราะเดินกลับมาเลนไวอันนี้สำคัญมากนะครับในช่วงต้นเกมแล้ว carry ขาตายจะเล่นยากหน่อยนะครับเพราะจะหาตังค์ช้าเดินช้าแต่ก็จะมีวิธีหาตังค์อยู่นะครับอย่างเช่นให้ roam พาเล่นเล่น safe อยู่แต่ในเลนแต่ก็พยายามหาเงินอยู่เรื่อยๆเล่นในจังหวะที่ตัวเองคิดว่าได้เปรียบที่สุดละหรือรอเฉิดฉายในช่วง late game ก็ได้เหมือนกันครับและถ้าทุกคนชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดกระดิ่งกด subscribe ช่อง Moowan ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ